ทุกคนจ๋าวันนี้นะคะเข็มพรนะคะก็มาถ่ายมุมนี้ให้ทุกคนได้ชมอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พระอาทิตย์นะคะก็จะลงต่ำกว่าเดิมนะคะ มากระทบกับน้ำนะคะ ในสระในบึงเนาะออกเป็นสีส้มเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ที่เห็นกล้องนะคะไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ น้องเจเดนยืนอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนเข็มพรนะคะก็ดูลูกไปด้วย แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากเลย วันนี้สวยกว่าครั้งก่อนอีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะ ก็จะแพนโอ้เห็นทุกคนเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมคะ มีนกบินผ่านด้วย โอ้นกช่างรู้ใจจริงๆเลยนะคะ ว่ากำลังเก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศนะคะ มาบินผ่านหน้ากล้องพอดีเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเข็มพรนะคะ ก็จะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศฝั่งทางด้านนี้บ้างนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็จะให้ทุกคนได้ชมแบบภาพนิ่งๆบ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่นิ่งพอนะคะ เห็นแล้วสดชื่นไหมคะทุกคน เดี๋ยวจะแพนมาทางด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะคะ ให้ได้ยืดแขนยืดขากันนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็กำลังเต้นแอโรบิกนะคะ แต่คนยังมาไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ต้องรออีกสักหน่อยนะคะ ช่วง6 โมงเย็นคนจะเยอะนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีทั้งคนเดินและก็วิ่งนะคะ ออกกำลังกายขอบคุณจ้า